ต่อกันที่ภาค 2 เลยนะครับตะกี้คลิปแรก มันตัดไป เมมโทรศัพท์ถ้าจะเต็มครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด กันเลยครับผมสำหรับ Kenwood RXD V555 ตัวนี้นะครับ ดูโดยรวมๆก่อน สภาพก็ยังสวยอยู่เลย ตู้ก็สวยๆนะครับผมไม่มีผุไม่มีอะไรนะครับ ดอกสวยๆนะครับ ใช้ขยายมือถือบลูทูธนะครับ ส่วน CD แล้วก็เทป ต้องแก้ไขครับผมก็คือใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่อง ให้ดูนี่เปิดเครื่องแล้วนะครับวอลลุ่มก็ เร่งตามมือครับผม เดี๋ยวผมจะลองทดสอบไมค์ ให้ฟังกันดูนะครับ ว่าเสียบแล้วดังหรือเปล่าไว้สำหรับให้เพื่อนๆ ร้องคาราโอเกะได้ด้วยกับชุดเล็กๆแบบนี้ <coughs> เครื่องเสียงยุคเก่าๆงี้ แบบนี้ ลองเสียบคาราโอเกะแล้วร้องเพลงดูเสียงเพราะนะครับผม เดี๋ยวผมลอง โลโลดังนะครับ เดี๋ยวเร่งเสียงนิดนึง โลโล test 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 นี่ครับผมนี่เป็นเสียงไมค์จาก Kenwood RXD V555 ตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆ ผู้ชื่นชอบเครื่องเสียงยุคเก่า ยุค 90 พวกมินิคอมโปอย่างนี้นะครับผม ถ้าเราเป็นคอเดียวกันมาถูกทางแล้วครับผม <laughs> ก็สำหรับ ราคาเคนวูดตัวนี้นะครับ 1,650 บาท รวมส่งให้ครับ ถ้าจะเก็บปลายทางก็จะมีบวกเพิ่มนะครับ คลิปเสียงผมเปิดไปที่ EP แรกนั่นแหละครับ ต้องดูที่ EP แรกก่อน แล้วค่อยมาดู EP 2 เดี๋ยวจะงงๆกันนะครับ นี่เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู JVC กันบ้าง โดยรวมๆแล้วตัวเคนวูดตัวนี้ไม่มีตำหนิใดๆครับผม สภาพยังสวยๆอยู่เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู JVC กัน เดี๋ยวปิดไมค์กันนะครับ นี่ครับผม JVC MX J383V นะครับ ก็โดยรวมๆสภาพเครื่องก็ สวยอยู่ครับผม แต่มันก็มีร่องรอยของการใช้งาน บ้างครับผม ตัวนี้เครื่องเขาเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสีทองทั้งหมดเลย ก็เหมือนกันคล้ายๆกับเคนวูดนั่นก็คือ เทปกับซีดีไม่ได้ต้องแก้ไขครับผม ปุ่มตรงนี้ก็จะมีหลวมๆหน่อยปุ่มเทปนะแต่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเล่นกันแต่ถ้าว่าซีเรียสจะไปแก้ไขเดี๋ยวนี้ช่างเขาทำได้หมดเลยครับผมร้านซ่อมนะ พวกมินิคอมโปครับผมทำได้ครับผมซีดีอะไรทำได้หมด บางท่านยังรับบิวด้วยเลยเหมือนรถเลยครับผมประมาณนั้นเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนะครับรุ่นนี้ถ้าเปิดเครื่องหน้าเขาก็จะสไลด์อย่างนี้ นะครับ ปุ่มกดทุกปุ่มใช้งานได้หมด วอลลุ่มก็เร่งตามมือนะครับผมคลิปเสียงก็ ฟังต้องฟังตั้งแต่ EP แรกนะครับ นี่เลยตำนี้ก็อาจจะมี ตรงนี้ครับผมมันเป็นรอยคล้ายๆรอยแตกนิดหนึ่งมันอาจจะเกิดจากการขนส่งนะครับ แล้วก็ปุ่มอันนี้เห็นไหม มันก็ถลอกหน่อยครับผม แล้วก็ ลำโพงตรงด้านนี้มีรอยลักยิ้มนิดหนึ่งครับผม แล้วก็ เขามีฝาปิดหน้ากากตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีครับ ตัวนี้ไม่มีครับผม แต่ตัวนี้ ที่มีเลยที่ครบ ของเขาเลยเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับผมมีคู่มือเขาด้วยครับผมนี่รุ่นเดียวกันเลย MXJ383V นี่ครับผม MXJ383V แล้วเขาก็ มีรีโมทตรงรุ่นเขาให้ด้วยนะครับใช้งานได้ปกติสำหรับ JVC นะครับผม Kenwood ไม่มีรีโมทนะครับ ก็นี่เลยถ่ายให้ดู ก็โดยรวมๆก็สวยอยู่ครับผมแต่ก็เนี่ยจะเป็น ร่องรอยเลอะๆหน่อย ก็อยู่ที่ เจ้าของเขาเก็บรักษาอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแต่โดยรวมๆแล้วก็โอเคอยู่นะครับตำหนิก็อย่างที่บอกไปนะครับ ราคา 1,550 บาท รวมส่งให้ครับผม เก็บปลายทางก็มีบวกเพิ่มเดี๋ยวนี้ค่าส่งแพงนะครับผม เมื่อวานผมไปส่งชาร์ป ที่ผมลงคลิปไป ทาง YouTube นะครับ กับที่เพจเราและนายมินิคอมโปร 90S นะครับผมเมื่อวานมีลูกค้ามีเพื่อนผมเรียกเป็นเพื่อนนะครับผมลูกค้าหรือว่าต่อไปอะไรผมจะเรียกเป็นเพื่อนแล้วกันเราเป็นคอเดียวกันเราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยครับผม ได้ทำการซื้อชาร์ปเครื่องนั้นผมไปผมก็แพ็คส่งเมื่อวานเลยนะ โอ้โหไปโดนค่าส่ง ดีนะขนส่งที่ผมส่งประจำรู้จักกันนะครับผม ไปโดนค่าส่ง เขาเป็นคล้ายๆว่าเป็นคนกลางที่รับสินค้าส่งเนี่ยครับผม เขาจะรับทุกบริษัทเลยอย่างเงี้ย ผมเอาไปวางเขา ให้เขา ส่งให้เขานั่นแหละมีอยู่2กล่องครับผมโหค่าส่ง600กว่าบาทครับสำหรับ ไอ้ ขนส่งของไปรษณีย์กับเคอรี่ขึ้นมาทิ้ง300กว่าถึง400เลย ผมตกใจเลยครับผมแต่ยังดีโชคดีที่รู้จักกับพี่ขนส่งนั้นเขาก็เลยบอกว่าอ๋อลองไปหาส่งที่อื่นหรือเปล่าดีไหมเผื่อมันจะถูกกว่านี้อย่างเงี้ยผมก็เลยต้องขน <coughs> จาก ตรงนั้นไปแล้วก็ไปตอนแรกก็ไปนิ่มก่อนไปนิ่มเอ็กเพรสแต่เขาปิดแล้วเมื่อวานผมไปเย็นครับผม แล้วตอนนี้ผมก็เลยขนมาที่ ไอ้แฟกครับผม แฟกค่าส่งก็โดนไป2กล่องนั้น270 บาท ถูกกว่า เคอรี่และไปรษณีย์ไปถึง300กว่าบาทเกือบถึง400เลยครับผมนั่นแหละโอ้โหถ้าเจอค่าส่ง600กว่าบาทนี่หงายท้องคือขาดทุนเลยครับผมก็อย่างที่ผมเกริ่นไป ผมขายก็ไม่ได้เอากำไรอย่างร่ำรวยเป็นพงเป็นพันไม่ใช่ครับผมผมก็คือเอาแบบว่าแบ่งปันแล้วก็ผมได้มา สภาพแบบนี้แล้วก็ ราคาต้นทุนผมมาแบบนี้ผมก็แค่บวกกำไรขึ้นไป200-300เท่านั้นเองแหละครับผมไม่ได้บวกไปเป็นพันมันเป็นไปไม่ได้ครับผมแล้วผมบวกรวมค่าส่งให้ด้วยเอาอย่างง่ายๆว่าเอาเคนวูดชุดนี้ ผมขาย 1,650 บาทใช่ไหมครับรวมส่งให้ ผมก็ต้องโดนค่าส่งไปอย่างน้อยๆ250 270 บาทนะก็ลดไปที่เหลือผมเหลืออยู่แค่นั้นแหละครับผมแล้วหักต้นทุนไปผมก็อาจจะเหลืออยู่แค่100กว่าบาท200กว่าบาทเท่านั้นเหมือนกันเหมือนกับ JVC เนี่ยแหละครับผม ประมาณนั้นนี่คือผมแบ่งปัน เพื่อนๆจะได้ตัดปัญหาไปเลยค่าส่งเท่าไหร่อย่างงู้นเท่าไหร่ผมจัดการให้เลยครับผม ส่งก็พอจะรู้ราคาเขาพอจะรู้ที่ที่เราจะไปส่ง ให้มันได้ถูกที่สุดแต่อย่างน้อยๆ ไม่มีมันต้องสตาร์ททิ้ง200กว่าบาทถึง300กว่าบาทเพราะมันหนักนะเครื่องแต่ละเครื่องมันหนักนะครับผมแล้วก็ต้องแพ็คกันกระแทกมันอะไรอะไรมันอย่างดีนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมสรุปโดยรวมๆให้ฟังอีกครั้งนะครับก็คือเคนวูดตัวนี้ 1,650 บาทรวมจัดส่งให้ครับผม JVC MX J 383 เอ้ย 383V ตัวนี้เครื่องสีทองตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัว Limited นะครับผม ก็คือคล้ายๆว่าตัวพิเศษของเขานะครับผม ราคาขายก็คือ 1,550 บาท รวมส่งให้ครับผม จะถูกกว่าเคนวูดนิดนึงที่ถูกกว่าก็คือว่าเขาไม่มี ที่เขาเรียกอะไรหน้ากากปิดลำโพงตรงนี้ครับผม แล้วก็มีตำหนิ ตรงนี้ บุ๋มนิดนึง แล้วก็มีรอยร้าวตรงนี้นิดนึงอาจจะเกิดจากการขนส่งที่เขาส่งมาให้ผมช่วงนั้นนะครับ และตรงนี้นิดนึง นอกนั้นถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ได้ครับผม แล้วก็มีคู่มือให้ด้วยตรงรุ่นเลยคล้ายๆเครื่องมือหนึ่งมาเหมือนกันครับผมแต่เคนวูดไม่มี แล้วก็มีรีโมทตรงรุ่นให้นะครับผม 1,550 บาทสำหรับ JVC รวมส่งให้ครับผม 1,650 บาทสำหรับ Kenwood รวมส่งให้ครับผม แล้วแต่ชอบเลย สำหรับ ถ้าถามผมว่าอันไหนเสียงดีกว่า เพื่อนๆลองฟังดูในคลิปเลยครับผม ผมว่ามันพอๆกันครับผม แล้วแต่ชอบดีกว่า แล้วแต่ชอบผมบอกไม่ได้ว่าไอ้นี่ดีกว่าอันนี้ อันนี้ดีกว่าอันนี้ เพื่อนๆลองฟังดูถ้าชอบ ก็จัดไปได้ครับผม1,000กว่าบาท มันสามารถย้อนเวลาให้เรา ฟังมันอายุอานามันเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ ก็ดูสภาพ มันยังสร้างความบันเทิง ให้กับหูเราได้เป็นอย่างดี ให้ระลึกถึงความหลังครั้งนั้นได้เป็นอย่างดี ลองดูครับผม วันนี้ เราและนายมินิคอมโป 90S คงเอาเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ลองดูคลิปดูอะไรรายละเอียดอะไรสนใจก็ <coughs> ทักแชท ทักไลน์อะไรมาก็ได้ครับผม เบอร์โทรผมส่วนมากผมจะลง เป็นเบอร์โทรของแฟนผมนะครับ โทรมาถามหรือทักแชทส่วนตัวมาถามผมก็ได้ ที่ผมลงเบอร์โทรของแฟนผมคือผมจะแยกออกไปเพราะผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงอย่างเดียวไงครับผมจะได้แยกออกไปมันจะได้ไม่มั่วกัน โดยสรุปแล้วผมจะงงไงครับผม แต่โทรมาได้หมดทักไลน์มาได้หมดตามเบอร์ที่ผม ลงรายละเอียดใต้คลิปไปนะครับผมวันนี้เอา สรุปเลยลาไปก่อนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบเครื่องเสียงยุคเก่ายุค 90 เพื่อย้อนวันเวลาหามันสำหรับอดีต ปัจจุบันที่เราเติบโตมานะครับผม ลองดูครับผม1,000กว่าบาท1,000กว่าบาทครับผมดูสภาพโดยรวมๆก่อน น่าฟังไหมครับ ไมค์เมยอะไรผมเทสให้หมดแล้วครับผม เสียงถ้าถามผม เจ๋งทั้งคู่ครับผม ดังทั้งคู่ครับผม อยู่ที่เพื่อนๆแล้วล่ะว่าชอบ รุ่นไหนแค่นั้นดีกว่า <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับผม รวยๆครับผม